กันนะคะ เคยรู้มาหลายครั้งแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเคยมาทำนะคะ คือทำสมาธิอันนี้ก็คือเหมือนยุบหนอพองหนอนี่แหละค่ะเดียวกัน แต่ว่าเราใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะ เหมือนว่า พองหนึ่งยุบหนึ่ง พองสองยุบสอง พองสามยุบสาม ต้องพองจริงนะ ต้องยุบจริงนะ ไม่ใช่อยู่ๆท้องเอาพองยุบพองหนึ่งพองสองยุบสอง ไม่รู้พองไม่รู้ยุบท้องไปไม่ใช่นะคะ คือพองที่จริง หายใจเข้าก็บอกว่าพองหนึ่งยุบหนึ่ง พองสองยุบสอง คืออันนี้คือการช่วยให้เรา จิตไม่ไปฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก เพราะว่าเรามัวแต่นับตัวเลขนะคะ เรานับตัวเลขอยู่จิตเราจดจ่อกับตัวเลขนะคะ มันก็เลยจะไม่ไปที่อื่น มันก็จะเกิดความ สงบไหม มันไม่สงบนะ แต่ว่ามันจะอยู่กับปัจจุบัน มันจะไม่ฟุ้งซ่าน มันจะไม่คิดนู่นคิดนี่ มันจะไม่วกไปวนมา หรือไม่มันจะไม่หลับ แต่บอกไม่ได้ค่ะ เพราะมีหลายคนหลับ หลับคากลางอากาศ หลับคาตัวเลข นะคะ เพราะฉะนั้นหลับแต่ไม่ว่ามันยังมีสติอยู่ หลับมันจะรู้ว่าหลับ แต่ถ้าเรานั่งโดยพองหนอยุบหนอโดยที่เราเพิ่งทำใหม่ๆเนี่ย เราจะหลับโดยขาดสติเลยนะคะ หายใจเข้าก็บอกว่า พองหนึ่ง พอลมมันออกก็ ยุบหนึ่ง พองสอง ยุบสอง พองสาม ยุบสาม พองสี่ ยุบสี่ พองห้า ยุบห้า พองหก ยุบหก พองเจ็ด ยุบเจ็ด พองแปด ยุบแปด